การโดนท้าและแพ้เนี่ย ไม่เป็นไรที่รู้สึกเจ็บจริงๆ รู้สึกเจ็บมากเลย ขอโทษครับ ที่ผมมันเสียมารยาทกับหุ่นดีกับคุณ โอ้ย มันเจ็บเหลือเกิน ไอ้คำนี้มันเจ็บเหลือเกิน ถ้าอย่าบอกไม่ได้ยินอีกนะ เฮ้ย เฮ้ย มันเจ็บ